สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับ กบอ้วนถ้าเบิ่งมิ้มนะครับ มิ้มรังนี่ว่าเสียวกันยังไงนะครับ เสียวแบบใดนะครับ เพราะว่ามันติดกับต้นเลยนะครับ นะครับ มันขึ้นกับต้นเลยนะครับ แต่ว่ากบอ้วนว่าเสียวยังไงนะครับ แต่ว่าไม้เก่าแล้วครับ ว่ากบอ้วนเคยมาเอาแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปให้เบิ่งนะครับ เนี่ยครับ มันมาอยู่อีกนะครับ คือเขาเอามิ้มนะ ถ้าบ่เป่าควันนะครับ มิ้มสิบ่หนีนะครับ นะครับ มิ้มก็สิบ่หนีนะครับ เพราะว่า คือถ้าเขาเป่าควันนะมันก็สิหนีนะครับ ครับ ว่ามิ้มนะถ้าบ่เป่าควันเราตัดสดๆนะมันก็สิอยู่คือเก่า ไม้เก่านะครับ ไม้เก่าที่กบอ้วนเอาคลิปก่อนนะครับเนี่ยครับ มันอยู่คือเก่านะครับ คือบ่หนีนะครับ รังใหญ่ๆนะครับ มีมือเผิงวะล่ะครับ <laughs> แต่กบอ้วนที่กะอยู่หม่องเก่าอีกกะแล้วข้างเฮียนนะกะบ่หนีนะครับ อยู่นั่นอีกนะครับ กบอ้วนทันได้เอานะครับ เพราะว่าถ้ามิ้มบ่เป่าควันก็สิอยู่คือเก่านะครับ เนี่ยครับ มันอยู่คือเก่านะครับ เพราะว่าเป็นเคล็ดลับที่ดีเลยนะครับ เนี่ยครับ เราไม่ต้องเป่าควันนะครับ รังใหญ่ๆนะครับ รังใหญ่นะครับ รังเนี่ยครับ นะครับ ว่าให้นะครับ นะครับ ว่าให้พร้อมนะครับ นะครับ ผมว่ามันเบิ่งไกลๆเลยครับ นี่นะครับ ว่าให้พร้อมเด้อครับ เนี่ยครับ ซ้ำเผิงนะครับ นะครับ แต่กบอ้วนทันได้เอาเด้อครับ ยังทันได้เอาครับ เอารออีกอาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับ ให้มันเป็นเดือน 5 นะครับ รอให้เป็นเดือน 5 นะครับ ค่อยสิเอานะครับ <laughs> ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ยังไม่เอานะครับ เพราะว่ายังไม่เอานะครับ ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งว่ามันอยู่กับต้นเลยนะครับ สิตัดแบบใดนะครับ กบอ้วนบ่เป่าควันนะครับ คือเตมันอยู่อีกเป็นเทื่อที่สามนะครับ นะครับ คือมันอยู่เขาบ่ให้นะครับ นะครับ กบอ้วนเอามือลูบเล่นกันเลยนะครับ นะครับ บ่ให้นะครับ นี่นะครับ ชมกันเลยนะครับ ทันได้เอานะครับ กบอ้วนสิรอให้มันเป็นเดือน 5 นะครับ ค่อยสิเอานะครับ นะครับ มันอยู่เทื่อที่สองนะครับ อีก อยู่ใกล้ๆบ้านกับเทื่อที่สามแล้วครับ มีอีกนะครับ อยู่หลัง อยู่ข้างบ้านนะครับ ที่กบอ้วนเอานะครับ มาง่ายๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ ชมกันเลยนะครับ วันนี้ทันได้เอาเด้อครับ ให้เบิ่งก่อนนะครับ ว่ามิ้มหรือผึ้งครับ <laughs> นะครับ อ้วนก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ